โอเคแล้วสวัสดีกันด้วยนะก็ยินดีต้อนรับสู่รายการ Blue Fire Gamer กันอีกรอบหนึ่งนะฮะวันนี้เราก็จะมาสอนทำ texture pack นะที่น้องๆพี่ๆอยากจะรู้วิธีการทำมากๆเลยนะก็บอกตรงนะฮะว่าเป็นวิธีทำที่ยากมากนะฮะเน้นเลยนะยากมากนะฮะ อันนี้ผมเข้าตัวเกม Minecraft เพื่อทำให้หน้าจอเป็น แนวแบนนะฮะไม่ให้เป็นแนวตั้งนะฮะ ก็ถ้าเกิดดูยากขอโทษด้วยนะฮะมันจะได้ง่ายๆสำหรับผม จะได้อธิบายง่ายๆนะเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง อย่างนี้ด้วยแหละมันไม่ได้เป็นการสร้าง texture pack นะมันเป็นการไอ้นี่ มันเป็นการอะไรวะ จุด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  มันก็คือการต่อเติม texture pack นั่นแหละฮะก็คือเราจะดัดแปลงอ่ะเป็นการดัดแปลง texture pack ของเขานะฮะ โอเคมา ออกนะฮะโอเคจะมี3ไฟล์นี้ที่เราต้องใช้ก็คือ ES File Explorer นะฮะแล้วก็ PIX นี่อะไรก็ไม่รู้นะนี่ แล้วก็ Block Launcher Pro นะที่เข้าเกม Minecraft ของเรานะอันดับแรกนะฮะ คุณจะต้องหาโหลด texture pack ของคุณหรือก็คือว่าเลือก texture pack ของคุณที่คุณต้องการมาดัดแปลงนะฮะ ก็คือต้องเข้าคำว่า ES อะไรวะ Explorer นะฮะไม่รู้อ่านถูกป่ะนะ ตามหาไฟล์ของคุณนะของผมอยู่คำว่า FFY นี่ฮะ texture pack นี่ฮะ texture pack Hunger Game ของผม นะฮะ อ่ะแล้วก็ตัวเลือกนะอันนี้เพิ่มเติมโอเค แตกไฟล์เดี๋ยวแตกไฟล์ไปที่นะฮะ มันก็จะมีเนี่ยฮะ อะไรวะเส้นทางปัจจุบันแล้วอันนี้แตกไฟล์ที่เดิมมาไม่เป็นไรเส้นทางปัจจุบันนี่คือแตกไฟล์ในไฟล์นี้เลยฮะอันนี้เลือกเส้นทางนะให้เราเลือกนะฮะคุณจะแตกไฟล์ที่ไหนของคุณก็ได้นะที่มันง่ายๆนะฮะ แล้วเนี่ยกดตรงนี้ไปเลยนะว่ากดผิดฮะ ไม่ใช่เลือกผิดไม่ใช่เอาใหม่นะ ให้คุณเห็นไหมครับทับ SDCARD ทับใช่ไหมเห็นไหมฮะนั่นแหละให้กดตรงนั้นเลยฮะ มันก็จะขึ้นหน้านี้ใช่ไหม ถ้าคุณก็เลือกว่าคุณจะแตกไฟล์เป็นไฟล์ไหนนะ แต่ว่าไอ้นี้มันจะทำงานยากนิดนึงนะผมขอสร้างไฟล์ใหม่เลยก็แล้วกันนะถ้าจะสร้างไฟล์ใหม่เห็นไหมตัวบวกเห็นไหมฮะกดตัวบวกเลยชื่อแฟ้มชื่ออะไร texture pack ก็ได้นะ แพ็คเขียนนี่ ยังไงก็ได้นะ ไม่ต้องสร้างก็ได้นะแค่คุณเลือกไฟล์นะที่จะแตกไฟล์นะก็ไม่เป็นไรอันนี้ผมจะได้ทำง่ายๆหน่อยฮะโอเคแตกไฟล์ไปเลย ก็น่ารอสักครู่นะฮะ เลือกเกม 16x16 MCPE โอเค แล้วก็ออกนะออกครั้งเดียวนะแล้วก็เข้า ไหนวะ เนี่ยที่จะแพ็กเนี่ยอันนี้นะฮะเข้าไปเลย คุณก็จะเจอไฟล์ที่คุณแตกใช่ไหมฮะ นี่พอเข้าไปเลยนะฮะ เข้าอีกรอบหนึ่งฮะ เข้าอีกรอบหนึ่งฮะ เข้า3รอบอะคุณคิดดู แล้วก็จะมีที่จะแพ็กพวกนี้ใช่ไหมฮะก็คือจะเป็นอันนี้คือชุดเกราะนะไอ้พวกนี้มันคือชุดเกราะ ใช่ไหมอันนี้คือรอยแตกนะรอยแตกเนี่ย ไอ้พวกนี้คือรอยแตกนะของบล็อกนะฮะ โอเคนี่คือพวกชุดเกราะนะ diamond 1นะ diamond 2คือไอ้ตรงนี้ก็คือเป็นแผนกหัวกับตัวนี่ก็คือแผนกขานะฮะ โอเค ส่วนนี้คืออะไรดูรูปมันก่อนแล้วกันนะฮะ นี่ก็คือไอ้นี่ฮะที่คุณเคยเห็นนะก็คือเอาไว้แต่งแบบไอ้ตรงนี้จะเป็นเมนูเลือกของอ่ะ เป็นเมนูเลือกของเอาง่ายๆนะฮะแล้วก็จะมี แนวนู่นแนวนี่เยอะเลยนะฮะ แต่ของผมเป็นยังไงวะนี่ของผมนะนี่ก็จะมีให้แต่งนะนี่ก็ชุดเกราะ อันนี้รอยแตกโอเคละรู้กันแล้วนะฮะ อันนี้อะไรวะเนี่ยอ๋ออันนี้หลอดเลือดนะฮะที่ผมทำเป็นหลอดเลือดสีน้ำเงินนะฮะ ส่วนนี้ก็ อะไรว่าอันนี้ก็คือให้แต่งนะให้แต่งที่จะแพ็กเข้าไปนะอันนี้ เยอะเยอะฮะที่จะแพ็กนี่พวกนี้มันเยอะมากอันนี้คือให้แต่งไฟให้ไหมคุณเห็นสังเกตไฟสีแดงว่าฮะ นั่นแหละฮะผมแต่งให้เป็นไฟสีฟ้าเองฮะฝีมือผมล้วนๆนะ แม่งแต่งโคตรนานนะ ก็มีที่มันก็จะมีให้แต่งเยอะเลยนะฮะ เยอะมากนี่ฮะ คุณจะเห็นรูปนี้ใช่ไหมตอนแรกที่ผมใช้ที่แผ่นเก่านะฮะไอ้ตรงหน้าของไฟจะเป็นรูปนี้นะฮะ แต่ว่าผมไปเปลี่ยนให้กลายเป็นรูปหน้าผมเองนะฮะก็เลย เป็นอย่างที่คุณเคยเห็นไปรอบนู้นนะฮะ โอเค วิธีการแต่งนะฮะ คุณจะต้องหาชื่อของ item นะ ไม่ใช่ยังไม่หมดนี่หว่านะ zombie pig เห็นไหมฮะที่อันนี้ก็คือ zombie pig ใช่ไหม ก็คือเกิดเราไม่ได้ใส่ skin ของ monster เข้าไปมันก็จะเป็นแบบเหมือนเดิมเลยฮะตัวเป็นตัวเกมของ Minecraft ไปเลยฮะแต่ถ้าเกิดเราเอา skin เพื่อนหรือว่าใครก็ได้ไปใส่และเปลี่ยนชื่อนะมันก็จะเป็น skin ของเพื่อนคุณไปเลยนะซอมบี้ตัวนั้นนะฮะ ก็ ถ้าเกิดอยากจะแต่งแบบพวก item ก็คือเป็นบล็อกใช่ไหมฮะนี่ของผมจะแตกต่างจากพวกคุณนะนี่เห็นไหมเห็นไฟพวกนี้ป่ะฮะนี่อันล่างสุดนะฮะของผมมันจะอยู่ไฟเนี่ยฮะเห็นไหมของผมจะอยู่ไฟเนี่ยฮะไม่เชื่อดูเลยฮะ ภาพถ่าย แกลเลอรี่ ป้าเป็นไงฮะของผมมันอยู่อันนี้คุณคิดดูแต่งยากโคตร นะ วิธีการทำแล้วก็ อย่างเช่นผมจะแต่งงั้นเดี๋ยวไอ้ตรงนี้ข้ามมาก่อนแล้วกันนะเอาแบบ ขั้นตอนง่ายๆวงเล็บมั้งนะฮะ item ไปหนึ่งนะ กดตัวนี้ก่อนนะไปหนึ่งนะขอดูก่อนนะเปลี่ยนชื่ออย่าเพิ่ง item ใช่ป่าวะอันนี้ป่าวะอันนี้วะ นี่V2ไม่ใช่ อันนี้ฮะนี่ ฮะคุณจำชื่อให้ได้นะ item นี่คืออะไร item อะไรสักอย่างใช่ไหมฮะโอเค แล้วคุณก็กดแล้วคุณก็คัดลอกไว้นะได้ทั้งหมดคัดลอกชื่อไว้ ให้คุณจำชื่อได้นะฮะอย่าหลงลืมเป็นขาดนะฮะ อันหนึ่งลืมแล้ววะ <laughs> โทษนะฮะชื่อ item PNG item โอเคจำไม่ได้นะกดออกนะฮะ แล้วก็เข้าอีกไฟล์หนึ่งนะก็คือ PIX ตรงนี้นะนี่ตัวนี้นะ เข้าไปเลยนะ มันจะเป็นหน้ากระดาษขาวอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ใครอยากจะได้ลิงก์นะผมจะให้ลิงก์ของ Play Store ไว้นะฮะโอเค ก็ให้กดอัน ไฟล์เนี่ยไฟล์ตรงนี้นะฮะไฟล์ที่เป็นเอกสารข้างบนนะกดไป จะเห็นนี่นะนี่สังเกตดีๆเนี่ยเห็นไหมกดเข้าไปเลย จะเป็นไฟล์ให้เลือกใช่ไหมฮะเราก็เมื่อกี้คำว่า Texture Pack นี่อยู่นี่ใช่ไหม อันนี้อันนี้อันนี้แล้วก็ item ที่เราจำชื่อเอาไว้ ชื่ออะไรวะ item V2 นี่ไม่ใช่แน่นอนนี่อันนี้ฮะนี่43นี่อันนี้แน่นอนปึ๊บนะฮะมาแล้วใช่ไหมฮะแล้วคุณกดปุ่มนี้นะฮะอย่ากดปุ่มอื่นนะกดปุ่มนี้กดที่ดินสอนะฮะแล้วกดตรงนี้นะเป็นการขยายนะฮะ เป็นง่ายไหมฮะ ผมอธิบายไม่ค่อยเก่งก็แหละฮะแถมพูดเร็วด้วยนะก็ขอโทษด้วยกันแล้วกันนะฮะ ก็นะจะมีอุปกรณ์ให้เราแต่งเยอะเลยนะฮะ มาเราจะแต่งอะไรก่อนดีนะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะลองแต่งอะไรมั่วๆก่อนแล้วกันนะ เอาอะไรดีอะ เอาแต่งไม้สติ๊กก็ได้อะง่ายดีสุดๆละ โอเคแต่จะแต่งใช่ไหมก็จะมีดินสอใช่ไหมอ่ะสอนแต่งมั้ง กดนี้แล้วกดสีดำไปเลยอ่ะอ๋อสีดำอยู่แล้วตอนนี้นะฮะ ดำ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  ปับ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 ไม่ใช่ละ อะไรล้อมรอบสีดำดีนะฮะ สีขาว สีขาวสดใส จุบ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 ปับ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 ทุยไม่ใช่แล้วโอเคนะก็เป็นไม้สติ๊กก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีขาวใช่ไหมฮะ ถ้าคุณแต่งอะไรพอใจคุณใช่ไหมฮะให้กดตรงนี้เหมือนเดิมนะนี่กดออก กดที่ไฟล์เอกสารอันเดิมนะฮะโอเคแล้วให้กดเห็นไหมเห็นแฟลชไดรฟ์ของนี่ไหมฮะในนี้ตัว save ฮะก็ save ไปเลย คุณจะ save ไว้ในไฟล์ไหนนะผมขอ save ไว้ที่ texture pack นะฮะ คุณจะ save ไปไฟล์ไหนก็ได้นะฮะแต่ผมจะไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ชื่อเดี๋ยวค่อยตั้งทีหลังก็ได้นะไม่เป็นไรนะ โอเคฮะพอ save เสร็จแล้วคุณให้คุณออกนะฮะ ออกปุ๊บก็เข้า ES File Explorer นะก็จะมีชื่อที่เรา save เมื่อกี้ใช่ไหมออกรอบหนึ่งนะจะเจอไฟล์ที่เราแต่งเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ กดตรงนี้แล้วกดคำว่าเปลี่ยนชื่อนะฮะ โอเค ลบให้หมดก่อนนะเพราะว่าเมื่อกี้ผมคัดลอกไว้แล้วก็วางไปเลยฮะชื่อ item นี่เป็นอย่างนี้นะกดตกลง ปึ๊บนะก็จะได้มาแล้วนะไฟล์ แล้วเราก็ทำการลบไฟล์ในนี้ออกไปนะเมื่อกี้เราแต่งโอ๊ยกดผิดเมื่อกี้เราแต่งอันนี้ไปใช่ไหมฮะลบออกไปเลย ฮะลบไปแล้วนะคราวนี้ texture pack ก็จะรวนนะเราต้องเอา texture pack นี้ไปใส่นะ ไม่ใช่เราจะรวนได้นะฮะ ย้ายไปที่แล้วกันนะไม่ต้องคัดลอกแล้วกันนะฮะ ไหนวะ ที่จะแพ็คปุ๊บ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 กดรัวเลยกดตกลง เห็นไหมก็จะถูกย้ายไปในไฟล์นี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วเราก็ลองถ้าเราอยากจะรู้ว่าได้ยังฮะคุณกดออกจนถึง ไม่ใช่ละ คุณกดออกนะแล้วเข้าที่จะแพ็คอันเดิมก็ได้นะวะอันนี้นะฮะแล้วกดตรงนี้ค้างไว้ นะฮะแล้วคำว่าเพิ่มเติม บีบอัด เท่านี้พอไหมดีคุณจะเปลี่ยนชื่อก็ได้นะไม่เป็นไรนะกดตกลงนะ ผมก็ต้องรอแป๊บนึงนะ ตีชื่ออะไรนะ Hunger ช่างมานะ16 คูณ 16ไปเยอะพอสมควรเลยเนาะ อะไรวะเนี่ยบีบอัดไปเริ่ม9 นาทีแล้ว โอเคฮะเรียบร้อยเสร็จแล้ว แล้วก็ทำการออกนะฮะแล้วเข้า Block Launcher ที่เราเตรียมเอาไว้หน้าเดสก์ท็อปนะหน้าจอแล้วไม่ได้เดสก์ท็อปนะ อันนี้อย่างผมอันนี้ที่จะแพ็คผมเก่านะก็ให้กดตรงไขควงนะแต่ว่าไขควงผมปิดไม่เห็นไงนะฮะแต่ท่านผู้ชมอาจจะทำให้เห็นอยู่นะฮะกดอันล่างสุดเหมือนเดิมที่จะแพ็คกดอันนี้มันนะก็ขั้นตอนเหมือนปกตินะเห็นปะคุณก็จะเจอนะไฟล์ของ Hunger Game เอ้ยที่คุณแต่งเมื่อกี้นะฮะ ชื่ออ่ะกดไปปุ๊บออกปุ๊บ จะเป็นยังไง จุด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  what the fuck อ๋อได้แล้วเป็นไงก็จะเป็นที่จะแพ็กอย่างนี้นะ ดูไปดูมามันก็ไม่แตกต่างอะไรกันใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมจะเข้าไฟล์แลบ Blue Fire Gamer นะฮะชื่อว่าแลบเรียบร้อยฮะ นี่เป็นแลบนะแลบส่วนตัวเลยอ่ะเปลี่ยนโหมดก่อน โอเคเดี๋ยวนะ ไม่มีอะไรแตกโอ้ยทอสเนี่ยฮะที่จะแพ็กเก่าทอสผมจะเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยแหละ ไม่รู้ผมจะเปลี่ยนทำไมก็ไม่รู้นะไม่ได้เห็นที่จะแพ็กที่อันแบบดั้งเดิมตั้งนานแล้วเนี่ย ไม่ใช่เวลาคิดถึงนี่โอเคเนี่ยเราจะ โอเคฮะอันนี้ผมก็ลองสร้างดูนะโอเค เราจะมาดูไม้ stick กันนะที่เราไปแต่งเพิ่มมาเมื่อกี้เห็นไหมฮะ ไม้ stick แต่งเพิ่มกันสีขาวแล้วเห็นป่ะฮะ ไงล่ะอยากทำกันแล้วล่ะสิเป็นไงฮะเป็นไงฮะ stick เป็นไงฮะ คิดดูแค่ stick แค่นี้กูตื่นเต้นทำแม่งอะไรทำนองนี้มันจะขนาดไหนฟ้าอะไรทำนองนี้ใช่ไหมฮะ stick นะฮะได้ stick มาแล้วโอเคที่เราแต่งมาเมื่อกี้ใช่ไหม นะฮะ โอเคงั้นออกกันเลย โอเคอันนี้คือการแต่ง item นะคือการแต่ง item ที่แบบ ที่เราถือนะฮะ ที่เราถือนะ จำไว้นะที่เราถือนะ โอเคงั้นออกอันนี้ก่อนนะแล้วก็เข้าอันใหม่นะ โอเคงั้นเดี๋ยวไฟล์นี้เราจะลบทิ้งมันก่อนแล้วกันนะเพราะว่าเราจะแต่งใหม่ เข้าวันแบบเดิมนะคุณจะแต่งอันไหนเมื่อกี้คุณแต่งอันนี้ไปแล้วนะคุณก็ไม่ต้องมาสนใจแล้วก็ได้นะฮะ ก็ช่างหัวมันปะไลเลยนะฮะ มาต่อมาแล้วก็ มาแต่งพวกบล็อกใช่ไหมฮะพวกบล็อกนะจำชื่อนี้ได้นะจำชื่อนี้ได้โอเค ไปตรง TGA นี่อันหลังไม่ต้องจำก็ได้นะไม่เป็นไรเพราะว่าบางไฟอาจจะไม่เหมือนกันนะอาจจะไม่เหมือนกันนะ ก็จำชื่อไว้ได้นะตรงนี้โอเคของผมก็ทั้งหมดคัดลอกโอเค จำชื่อได้นะฮะ แล้วก็คัดลอกอันนี้ออกมาก่อน คัดลอกแล้วก็ออกครั้งหนึ่งแล้วก็วางตรงนี้เลยนะฮะทำไมเหรอคะเพราะว่ามันแอปที่เราเอาไว้แต่งนะฮะมันสามารถแต่งได้เฉพาะรูปภาพฮะแต่นี่เป็นไฟล์ใช่ไหมฮะ เราจะต้องเปลี่ยนคำว่า tag นะฮะ ให้กลายเป็น png นะฮะปึ๊บมันจะกลายเป็นรูปภาพใช่ไหมฮะโอเคเรียบร้อยใช่ไหม เราก็กดออกนะฮะเข้าไฟล์เดิมของเรา กดที่แฟ้ม เลือกอยู่นี่นะฮะ เป็นไงฮะก็จะเป็นรูปบล็อกใช่ไหม รูปบล็อกใช่ไหมฮะ โอเคเราจะแต่งบล็อกอะไรดีฮะ คุณคิดดูทอสยังแต่งนานฮะทอส แล้วรับภาษาอะไรกับบล็อกพวกนี้ฮะดูขยายใหญ่นะ ยอดกูที่อยากเป็นลมเลยทำนองนี้เลยนะก็นะไหนแต่งทอสกันแล้วกันนะทอส ซูมนะซูม ทอสอะไรดี ฮะเอาแต่งทอสสีแดงนะฮะเอาสีแดงเจิดจรัส มุกประกายแสงเลิศประเสริฐสีเลยนะโอเค งั้นเราเดี๋ยวเราจะแต่งก็ตรงปลายของทอสก็แล้วกันนะ แต่งปับปับปุ๊บปุ๊บคิดไม่ออกแล้วแต่งอะไรดี เพราะตอนนี้ผมไม่รู้จะแต่งแบบไหนแล้วเนี่ย โอเคแต่งเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ แต่คุณยังแต่งไม่เสร็จนะฮะ คุณจะต้องไปแต่งทอสให้หมดนะฮะอันนี้ redstone ไม่ต้องมายุ่งนะทอสให้หมดนะฮะ ก็คือคุณจะเห็นไหมฮะสังเกตจุดเล็กๆนะเห็นปะมันจะมีทอสอันอีกอันใช่ไหมก็คือ ทอสอันนี้ก็คือเป็นทอสที่เราปักแล้วก็คือ เราเอาไปปักอ่ะเราจะเห็นเป็นทอสสีแดงอันนี้ใช่ไหมฮะแต่สิ่งที่เราถืออยู่ในมือนะฮะมันจะเป็นทอสแบบเดิมฮะมันจะแบบไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะ เพราะว่าคุณไม่ได้แต่งอันนี้นี่เองนะคุณจะต้องแต่งให้ครบนะฮะขอย้ำคือให้ครบนะฮะไม่ครบไม่ได้ฮะไม่เช่นนั้น มันจะแบบดูแปลกนะฮะ แต่งให้ครบแล้วใช่ไหม โอเค แล้วก็ลอง save ดูแล้วกันนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปาบ save เรียบร้อยแล้วหนึ่ง โอเค save เรียบร้อยนะไฟล์นี้ก็ใหญ่พอสมควรนะเข้าวันนี้นะ ก็เจอไฟล์ที่เรานี้นะแล้วก็เปลี่ยนชื่อ นะ วงเล็บเลือกทั้งหมดลบวางอย่างเงี้ยชื่อของเราเมื่อกี้นะที่เรานี่นะฮะ กดตรงนี้ปุ๊บไปลบไฟล์อันนี้นะฮะลบไฟล์เดิมออกไปนะฮะ แล้วก็ตัวเลือกนะฮะเพิ่มเติมย้ายไปที่เดิมนะฮะโอเคตกลงเรียบร้อยย้ายเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็กดตัวเลือกอย่าเพิ่งดิลบอันนี้ก่อนแล้วกัน ลบตกลง กดตัวเลือก แล้วก็บีบอัดตกลงเหมือนเดิมนะฮะจึบ แล้วก็รอ ปรับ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  จึงโอเค แล้วเราก็ลองเข้า BlockLauncher นะฮะ กี่นาทีแล้วเนี่ย4 นาทีแล้วด้วยฮะ โอเคแป๊บนึงนะเป็น block launcher ก็เป็น block launcher เดิมใช่ไหมฮะโอเคให้เข้าเพิ่มเติมแล้วก็เข้าอันใหม่นะฮะเอากดผิดอันนี้ skin ไม่ใช่ Texture Pack เลื่อนลงมาเกือบล่างสุด อาจจะอะเยดโด อ๋ออยู่นี่อ๋องั้นเมื่อกี้ผมแตกไฟผิดฮะขอโทษด้วยขอโทษแตกไฟผิด เมื่อกี้มันต้องแตกไฟข้างนอกแต่มาแตกไฟข้างในนะขอโทษด้วยนะโอเคเรียบร้อยเสร็จแล้ว ก็ว่าทำไมตัวอักษรมันแปลกๆนะฮะตอนแรก โอเคนะเราจะมาดูการ texture pack จะออกมาเป็นยังไงนะหน้าตาเหมือนเดิมนะภายนอกจะดูเหมือนเดิมนะแต่ภายในนะที่คุณเคยสังเกตไปแล้วนะฮะ มันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะ โอเคนะไม้ stick ก็คงอยู่ถาวรเหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่า คุณไม่รู้อะไรซะแล้ว ว่าทอสนั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างยิ่งอยู่ไหนทอส อยู่ไหนอะ ปึ๊บเนี่ยทอส เป็นไงฮะทอสสีแดงเป็นไงฮะสีแดงแหลมประเสริฐนะแต่ว่าไฟก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะเป็นไงฮะ เป็นไงเป็นการเปลี่ยนสีทอสนะอันนี้ง่ายนะฮะง่ายมากเป็นพื้นฐานเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดคุณแต่งแค่อันใหญ่ๆคุณเห็นว่าที่มันแต่งอันใหญ่ๆนะฮะ แต่ว่าคุณไม่ยอมไปแต่งอันเล็กนั้นใช่ไหมฮะไอ้ตรงเนี้ยเห็นไหมไอ้ตรง item ที่มันมีที่มันให้เลือกเห็นว่าจะมีบล็อกอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะนั่นแหละไอ้ตรงนั้นนั่นจะกลายเป็นรูปทอสแบบเดิมฮะมันจะไม่เปลี่ยนตามที่ไอ้สิ่งที่คุณถือฮะต้องแต่งให้ครบนะขอเตือนนะฮะ เตือนเลยนะฮะ โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้ผมขอจบไปดีกว่านะเพื่อ ให้ทุกท่านลุ้นนะเรื่องทำให้ซอมบี้เป็นแบบไหนอะไรทำนองนี้ใช่ไหมฮะแล้วทำเรื่องพระอาทิตย์ให้กลายเป็นสีนู้นสีนี้ยังไงนะฮะเรื่องทำนาฬิกาเปลี่ยนสีแบบให้มันดูวันเวลาเปลี่ยนเข็มได้ไงเดี๋ยวผมจะสอนอีกทีนึงก็แล้วกันนะฮะ โอเคถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นรู้และกด sub ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะเจอกันใหม่ part หน้านะสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับบ๊ายบาย